ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมีความรัก คุณมีคนรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณเพิ่งเริ่มต้น หรือความสัมพันธ์ของคุณกำลังเบ่งบาน กุหลาบเป็นสีแดง กุหลาบเป็นสีชมพู คลิปนี้เป็นของคุณ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงคนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ นึกถึงความรักและความสัมพันธ์ของคุณ และเรามาดูกันว่า ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง คนรักของคุณก็เช่นกัน เริ่มต้นที่เป็นชาวราศีธาตุใดก่อน Page of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Page of Wands เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงข้อความการติดต่อ การเจรจาการสื่อสารนั่นเอง Eight of Pentacles 8 เหรียญชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน The Empress สำหรับไพ่ The Empress แล้วคือความอบอุ่นอ่อนโยน ความเข้าใจ การเป็นผู้เสียสละ การเป็นผู้ให้ การเป็นผู้สร้างสรรค์ Hermit ความเปล่าเปลี่ยว ความเงียบเหงา การตื่นรู้ ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง King of Swords ความเด็ดเดี่ยว ความชัดเจน Strength สำหรับไพ่ Strength นั้นเป็นไพ่ของความอบอุ่นอ่อนโยนเช่นกัน เพียงแต่ว่า Strength เป็นไพ่ของความพยายามที่จะเอาชนะ และก็เป็นไพ่ของความเข้มแข็ง The Hierophant ไพ่พระสังฆราช ความรักแบบผู้ใหญ่ ความรักที่ต่างเป็นผู้ให้ Ace of Pentacles 1 เหรียญ รางวัลหรือสิ่งดีๆที่ได้รับ The Emperor ไพ่ของการปกป้อง ไพ่ของการดูแล คุ้มครอง การเป็นผู้นำ Seven of Wands 7 ไม้เท้า นี่ก็คือไพ่ของการปกป้องเช่นกัน ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ The Lovers ไพ่ออกมาดีมากๆ สวยงามมาก ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคู่รักที่คุณมาพบเจอกับคลิปนี้ ความรักของคุณนั้นเป็นความรักที่แท้จริง The Lovers คือไพ่ที่บ่งบอกถึงคนที่เป็นคู่กันอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแต่ในชาตินี้ คุณเป็นคู่กันมาตั้งแต่ภพชาติในอดีตชาติด้วย เป็นคู่รักที่ผูกด้ายแดงต่อกันไว้ ซึ่งจะมาพบเจอกันในทุกๆชาติ และนี่เป็นอีกหนึ่งชาติที่คุณได้พบเจอกัน ความรักของคุณนั้นเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆ The Empress กับ The Emperor บ่งบอกถึงการเป็นจักรพรรดิและจักรพรรดินี นี่คือความคู่ควรที่เหมาะสม ความเหมาะสมกันอย่างมากๆ เท่าเทียมคู่ควรเหมาะสม ทั้งจิตใจ ทั้งฐานะ ทั้งความมีชื่อเสียง หรือความ น่านับถือทั้งคู่และต่างมีทั้งคู่แล้วนะคะที่ว่าทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเป็นความรักที่ดีมากเห็นแล้วแอบอิจฉาเลยนะเห็นแล้วแอบอิจฉาเลยนะคะคุณเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆนะคะความสัมพันธ์ของคุณนั้น เขามองคุณว่า คุณเหมือนรางวัล คุณเหมือนรางวัลที่เขาได้รับ เป็นสิ่งดีๆที่เขาได้รับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จาก ครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่เขานับถือหรือความเป็นตัวตนของเขาคุณเป็นสิ่งดีๆที่เขาได้รับการตอบแทนมาจากความดีของเขาเช่นเดียวกันเขาอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้หรือไพ่อาจจะเป็น vice versa คุณและเขาต่างรู้สึกแบบนี้ คุณและเขาเป็นคนสำคัญของกันและกันในบางคู่รักอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะ ได้พบเจอกันหรือใช้ชีวิตร่วมกันแต่คุณทั้งคู่ตั้งใจและก็รอคอยความสำเร็จรอคอยการที่ได้เป็นคู่รักการครองคู่กันอย่างแท้จริงนะสำหรับบางคู่รักนะคะ แล้วก็ คุณกับเขาไม่ได้ผ่านอะไรมาง่ายๆกว่าที่คุณกับเขาจะรักกันได้ถึงวันนี้มันไม่ง่ายเลยนะคะสตอรี่และเรื่องราวไม่ง่ายเลย คุณ อาจจะต้องเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งหนักแน่นมากๆในการที่จะเป็นในการที่รักษาความรักกับเขาไว้เขาเองก็เช่นเดียวกันหลายๆครั้งที่เขาและคุณต่างคนต่างพยายามที่จะรักษาความรักกันไว้อาจจะมีอุปสรรคหรือมีอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในความรักของคุณแต่คุณทั้งคู่ทำได้เป็นอย่างดี คุณทั้งคู่ตัดอุปสรรคและปัญหาออกปกป้องความรักของคุณไว้เป็นความรักที่น่านับถือจริงๆ คุณทั้งคู่ไม่เพียงแต่รักกันแต่ว่าคุณทั้งคู่พยายามที่จะ ปกป้องความรักปกป้องความสัมพันธ์ไว้ให้กับคนของคุณด้วยไม่ว่าใครก็ตามที่พยายามจะเข้ามา พยายามที่จะเข้ามาลุกล้ำความรักของคุณคุณทั้งคู่ ได้พยายามที่จะ รักษาและปกป้องไว้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆน่ารักมากแอบอิจฉาขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยคุณทั้งคู่เป็นผู้ที่ตื่นรู้แล้วแล้วก็เข้าใจแล้วในเรื่องของความรักเป็นอย่างดี เข้าใจในความรักอย่าง แจ่มชัด ถ่องแท้นะเข้าใจว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ มันดีมากๆกับตัวเองจริงๆแล้วก็รู้จักที่จะรักษาและปกป้องมันไว้ สำหรับ The Empress กับ The Emperor แล้ว The Emperor เป็นผู้ปกป้อง เป็นผู้ปกป้องรักษาดูแลเป็นผู้นำส่วน The Empress นะคะ เป็นผู้ทนุถนอมเป็นผู้ที่ได้รับเป็นผู้อภิบาล เป็นผู้สร้างสรรค์ซึ่งเมื่อทั้งสองคนมาเคียงคู่กันแล้วจะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดและสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดความรักที่ดีและสวยงามได้อย่างเสมอเลย ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ